ตอนนี้สวนสารพัดก็ อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะครับ ตอนนี้มีคนมาเคลียร์พื้นที่ที่มันเนี่ยครับรกๆให้ครับ พอผมเอาอีกละ ผมก็ไม่เข้าใจผมดีไซน์พื้นที่ไปแล้วนะ ชอบมาแต่งเติมอะไรให้ผมเนี่ยตอนนี้ท่านก็ ตัด เนี่ยกิ่ง ต้นยางนาที่มันอยู่ต่ำๆเนี่ยครับ เนี่ย ตัวเนี้ยต้นยางนาที่มันตอนแรกมันทึบนะ ก็ตัดให้อีกละ อย่างดีนะไม่ไปทำลายต้นไม้อะไรอื่นๆเล็กๆของผมเนี่ย มันก็โล่งขึ้นครับตอนเนี้ย ก็ สวนสารพัดนะครับ มันก็โล่งขึ้นนะครับ แล้วก็มองถึงกันได้นะครับ โซนนี้ก็เป็น โซนต้นทุเรียนเล็กนะครับอายุ1 ปีนะครับ ตรงโน้นเป็นโซน ทุเรียนใหญ่นะครับอายุ4 ปีครึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้เราสามารถมองถึงกันแล้วนะได้แล้วนะครับ โน่นอยู่โน่น มันโล่งขึ้นแล้วครับ จริงๆผมไม่ได้ดีไซน์อย่างนี้ไว้นะ แต่ก็ มีคน ทำให้มัน นี่ขึ้นก็โอเค เรา จะเดินสำรวจนะครับ ตรงนี้มันก็โล่งขึ้นนะครับตอนนี้ จริงๆสวนทุเรียนผมก็ไม่ได้กว้างนะครับ แต่มันปลูกได้ ก็ ระดับหนึ่งครับ ผมก็ปลูกทุเรียนไปได้40 ต้นนะในอาณาเขตเท่านี้ครับ รอว่าต้นไหนมันจะโตบ้างในนี่เนาะอาณาเขตนี่เนาะผมก็คำนวณไว้ว่าประมาณ20 ต้น มันโตขึ้นได้เต็มพื้นที่นี้ก็โอเคแล้วครับ ต้นทุเรียนยิ่งโตยิ่งให้ผลผลิตมากนะครับ ต้นหนึ่งอาจจะให้ถึง60 ลูกนะครับ ลูกหนึ่งก็ตีไป300 บาท พอมันหนักประมาณ3 โลโลละตีไปโลละ100อ่ะ ผมสู้ที่โลละ100 บาทครับ นั่นนะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับถ้ามันโตได้เต็มที่ แค่20 ต้นก็โอเคแล้วครับเนี่ย พูดถึงทุเรียนนี่ ปีแรกๆนะครับมันโตโคตรช้าๆเลยนะครับต้นทุเรียนเนี่ย ปีแรกปีที่2เนี่ย แต่พอมาปีที่3เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้สูงเกือบถึง คอผมแล้วมั้งเนี่ย ผมสูง175นะ จะถึงหน้าผมแล้วเนี่ย ใกล้ละอันนี้3 ปี จำได้ว่าปลูกหน้าฝน เมื่อ3 ปีก่อน อันนี้ครับต้นที่4 ปีครึ่งจะ5 ปีเนี่ยอันนี้ยืดเร็วที่สุดครับ ตอนแรกๆมันโตช้าแต่พอนี่เนาะ ปีที่4ที่5นี่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มพุ่งเร็วมากๆเลยครับนี่ เป็นต้นใหญ่ละ หรือว่าต้นทุเรียน มันเริ่มสูงอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ พ่อผมก็เลยหันมาสนใจที่ผม ปลูกไว้มั่ง เมื่อก่อนไม่เคยสนใจเลยครับปีแรกปีที่2นี่ ผมเจอปัญหาน้ำท่วมมั่งแล้งมั่ง มัน ต้นทุเรียนตายไปเรียบเลยนะครับ ช่วงแรกๆนะ ปลูกไว้กี่ต้นก็ตายหมด ตอนสร้างสวนใหม่ๆแต่พอเข้าที่เข้าทางนี้ปุ๊บ เนี่ยก็ ผ่านมาได้จนเนี้ย พ่อผมถึงเริ่มมาทำให้เนี่ย สงสัยอยากกินทุเรียนกับเรามั้ง ตอนที่เราเจอความลำบากแรกๆไม่ได้มาช่วยเรา ของผมดีไซน์ป่าไว้ให้นี่ครับมันรกๆครับ ไว้กันแสงแดดปิดความร้อนเนาะ แล้วก็น้ำท่วม ยังสู้ได้ครับไม่เป็นปัญหา มันเพิ่งมีมา 3-4 ปีนี่ครับที่สวนผมโดนน้ำป่าท่วมอะไรนี่นะ แล้วก็มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแอ่งตรงนี้นะ น้ำก็ท่วม7 วันนะสูงสุด เจอน้ำท่วมแล้วก็แล้ง โอ้ยตอนแรกสร้างมาอย่างลำบากครับสวนนี้นะ แต่พอตอนนี้มาเริ่มโอเคแล้วเนี่ย พ่อผมนั้นมาช่วย ต้องการอะไร เราสร้างมายากแทบตาย ไม่มาช่วยตอนนั้น พอตอนนี้มาใกล้จะสำเร็จแล้วถึงมาช่วย เราทำไอ้ที่ที่เราไม่ได้ขอซะด้วย งงเลยกับคนแก่ อันนี้ มะพร้าวก็ เริ่ม ออกจันออกอะไร ส่วนมากมันจะร่วงไปครับ อันนี้จันทำไมมีแต่ดอกตัวผู้เนี่ยตัวเมียไม่เห็นเลยเนี่ย มีแค่3 ลูกเท่านั้นครับตอนนี้ที่ติดนะอันอื่นเนี่ย ติดมาแล้วก็ ร่วงไป โอ้ย สวนทุเรียนของผมนี่สร้างมาอย่างยากลำบากเลยครับ ตอนนี้ปีที่5ปีหน้าอีกไม่กี่เดือนก็จะปีที่6เนาะ อายุของต้นทุเรียนต้นที่แก่ที่สุดนะครับ มันจะครบ5 ปีตอนเมษาครับผม เพราะผมจำได้ว่าผมปลูกตอนเดือนเมษาครับ เนี่ยต้นเนี้ยโตช้ามากๆเลยครับ เป็นพวงมณีนะครับ พวงมณีนี่เติบโตช้ากว่าหมอนทองนะ ต้นแถวนี้ ไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่ แต่ผมมั่นใจครับว่ามันต้องอร่อย เพราะผมเคยกินเนี่ยแหละ พวงมณีมาละซื้อที่กรุงเทพมามัน รสชาติโอเคอะ มันไม่ได้หวานแหลมเหมือน นี่เนาะ เหมือนหมอนทองอะ ข้างๆมันนี่ก็ทุเรียนนี่นะครับ ทุเรียนจากเมล็ดนะครับเป็นทุเรียนบ้าน ผมอาจจะเชื่อมสองต้นนี้เข้าด้วยกันนะครับสองต้นเนี้ย ต้นเนี้ยกับต้นเนี้ย ให้มันส่งอาหารถึงกันมันจะได้ไปเร็วอีกก็ได้ ก็ไม่รู้นะผม ดูสภาพแวดล้อมก่อน นี่ก็ทุเรียน2 ปี อันนี้ปลูกเป็นออปชั่นนะครับ อยู่ใกล้ๆต้น นี่นะครับต้นใหญ่นะครับ สวนผมไม่ได้เน้นว่า ต้องปลูกทุเรียนแบบ เชิงเดี่ยวนะครับนี่ไม่ใช่สวนเชิงเดี่ยวนะครับ เป็นสวนผสมผสานครับแต่ว่าทุเรียนมันเยอะกว่าหมู่ครับ ของผมนี่มีทุกอย่างเลยครับสวนผมนะที่ผมเริ่มทำมาผมก็ดีไซน์ไว้ตรงนั้นตรงนี้อันนั้นอยู่กับนั่นอันนี้อยู่กับนี่นั่นนะอย่างตรงนั้นมีมะคาเดเมียนะครับนี่ก็มะคาเดเมียนะครับ แต่ว่าต้นมะคาเดเมียที่โตเร็วที่สุด ดีที่สุดนะครับอยู่ตรงนี้ มันได้แดด ดีที่สุดครับ ก็คือผมทดลองไปด้วยแหละ ทดลองไปด้วยเฉลี่ยว่า ถ้าต้นนี้ไม่โตอีกต้นหนึ่งต้องโตอย่างนั้นนะผมไว้หลายที่ครับต้นมะคาเดเมียต้นนี้ก็โตให้ผมเห็นนะตอนนี้11 ปีออกดอกแล้ว ตอนนี้ก็ หน้าหนาวละ อีกนิดนึงไปปลายปีครับมันจะเริ่มออกดอกให้เห็นเนาะ ไม่รู้ปีนี้จะเริ่มติดอีกหรือเปล่า ปลูกไว้เยอะมากเลยครับผสมผสานไป สารพัดเลยล่ะ ถ้ามันสำเร็จแล้วคือ ไอ้ที่มันเกินความจำเป็นค่อยออกก็ยังได้ อย่าง ต้นยางนาเนี่ย มันก็ ถ้าพอผมขึ้นไปเลาะกิ่งขนาดนี้นะเราไปตัดข้างบนลงมาให้มัน เป็นเนี่ยพุ่มอีกทีก็ยังได้นะเนี่ยแต่ต้นน่ะมันใหญ่แล้วครับมันโตพอสมควรแล้วเนี่ย ถ้าอายุครบ15 ปีเมื่อไหร่ต้นยางนามันจะให้นี่นะครับ มันจะให้น้ำมันยางนากับผม วันละครึ่งลิตรครับเขาบอก มันจะจริงแค่ไหน ผมก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้มันมีจุดสังเกตเนี่ย ตรงนี้ นี่ คุณเห็นไหมครับ แมลงอะไรไม่รู้ไปเจาะต้นยางนาของผมครับแล้วมันมีนี่ เป็นน้ำหรือน้ำมันไม่รู้ออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมดมแป๊บ ไม่มีกลิ่นนะ น้ำมั้ง ไม่รู้มันเป็นน้ำอยู่แต่ถ้ามันจุดไฟแล้วมันติดนะ รีบดับอย่างนั้น ถ้ามันจุดไฟแล้วติดคงเป็นน้ำมันนะครับ ต้นนี้นี่ ปลูกตั้งแต่ก่อนไปกรุงเทพ อย่างต่ำ7 ปีครับต้นนี้นะ ส่วนต้นอื่นเนี่ย10 ปีนั่น มีทุกอย่างเลย รวมทุกอย่างอยู่ในนี้ครับ เนี่ยคือเกษตรผสมผสานจริงๆมีหมด เคยนับแล้วมันมี20 อย่างอยู่ในเนี้ย วันหน้านี่คือแทบไม่ต้องซื้ออะไรกินเลยครับมันออกทุกอย่างละ ทั้งที่เป็นขนมเนาะ อย่างเกาลัดเนี่ยก็มีนะ อย่างที่เป็นผลไม้ไปเลยก็ ชมพู่เอ่ยอะไรเอ่ย ทุเรียนพวกเนี้ยก็ใกล้ละ ตรงนี้ก็มีมังคุดอีกนี่ ผมปลูกมา3 ปีแล้วเนี่ย พอปีที่3นี่มันเริ่มแตกกิ่งออกมานะครับตอนแรกไม่มีกิ่งนะ มันขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พอปีที่3นี่เนี่ย เริ่มเป็นกิ่ง ไม่ได้รีบร้อนกินครับแต่ไว้ให้มันมีไว้ก่อนแค่นั้นนะ มีแล้วไม่เสียหลายแล้วครับ มีทุกอย่างอะ เราค่อยมาเก็บกินที่หลัง เนาะ นี่ก็ต้นชาปีที่3นี่เริ่มยืดแล้วเนี่ย อดทนรอยังไม่กิน นี่นะยังไม่กินใบมันนะแต่ผมชิมไปหน่อยหนึ่งละ ก็รสชาติโอ้เข้าท่าเข้าท่าขมนิดๆหน่อยๆผมปลาแรมปลาแรม นะ นี่ เรามาทางนี้บ้าง ตัวนี้นะครับทุเรียนก็ เริ่มแตกยอดแตกกิ่งอะไรใบอ่อนออกมานะครับผมก็ ตักน้ำที่ห้วยนะครับ มาลดมาลาดมัน มั่งแล้วแต่สภาพนะครับเพราะตอนนี้นี่ เป็นช่วง เข้าสู่หน้าหนาวนะครับฝนจะเริ่มไม่ตกนะครับ แต่เรายังมีน้ำอยู่ครับ พอมาถึงหน้าร้อนนู่นนะผมถึงต้องต่อสายยางน้ำประปามาลดครับ ตอนนั้นนี่คือเดือนหนึ่งหมดไปประมาณ200มั้ง ที่สูงสุดนะเท่าที่เคย นี่นะ เคยรู้นะ หมดค่าน้ำไป200 บาท ตอนนั้นหน้าร้อนปีไหนไม่รู้ ก็มันมีแค่ช่วงเดียวแหละครับหน้าร้อนนะแค่ไม่กี่เดือนอะ เสียค่าน้ำเท่านั้น นอกนั้นนี่น้ำฝนน้ำห้วย ปลูกไปเรื่อยๆครับ สวนเกษตรผสมผสาน เนาะ เนี่ยก็สภาพโล่งขึ้นเยอะครับ โล่งเยอะไม่ได้นะครับที่ลำปางนี่อุณหภูมิถึง 43-44 องศานะครับต้นทุเรียนถึงกับตายนะครับ มันต้องสร้างร่มอะไรไว้ด้วยนี่ผมก็ ถ้ามันโล่งอย่างนี้ผม อุตส่าห์ว่าจะ สบายขึ้นเนาะ มันโล่งก็จริงแต่มันจะต่อสู้กับความร้อนที่จะถึงเนี่ยไม่ได้ครับ เนี่ยผมต้องมาต่อสู้กับความร้อนอีกผมต้องลงมาดูสวนทุกวันเลยนะ ประคบประหงมต้นทุเรียนมากๆเลยเนี่ย ถ้ามันรกๆอยู่เนี่ยผมก็ไม่ต้องสู้อะไรมากครับ ความคิดไม่เหมือนกันเนาะพ่อผมกับผมอะ เพิ่งมาคิดได้ปีที่5เนี่ยพ่อผมอุตส่าห์ทำมา ตั้งหลายปีแล้วเนี่ยไม่มาช่วยอะไรผมสักอย่าง ไอ้ที่ต้องการให้ทำไม่ทำนะเขาอะ มาทำอะไรที่ผมไม่ได้บอกเนี่ย โล่งไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย ต้นยางนาต้นนี้นี่ เคยโดน ต้นไม้ใหญ่เป็นต้นนี่นะครับ ต้นอะไรนะต้นมะกอกป่า ล้มทับ ยอดมันหายไปครั้งหนึ่งละ อันนี้มันออกยอดมาอีกทีเนี่ย แต่ลำต้นของมันนี่ใช้ประโยชน์ได้นะครับถ้าผมจะตัดทิ้งนะ จะโค่นลงมานะ มันก็เป็นประโยชน์ได้อยู่เพราะมันลำต้นมันตรงมากเลยนะ แต่ผมจะทิ้งไว้เนี่ยแหละครับ เป็นสมบัติของคนที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปเนาะใคร สืบลูกสืบหลานอยู่ที่นี่ของผมเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ไป ถ้าไม่สมควรได้เดี๋ยวต้นไม้มันก็จะเหี่ยวเฉาลงไปเองครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองนี่เหมือนลูกเทวดาอยู่นะเนี่ย สร้างเองดูแลเองเนี่ย ครับโอเคครับ วันนี้ก็พามาดู สวนทุเรียนเนาะ ของเนี่ย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ มันไม่ใช่ที่ที่จะปลูกทุเรียนได้ง่ายๆนะครับลำปางเนี่ยมันร้อนสุดๆเลยถ้าคุณปลูกแล้วคุณต้องต่อสู้ความร้อนซึ่งเป็นปฏิปักษ์ ต่อทุเรียนมากๆเลย ถ้าคุณปลูกอยู่ข้างแจ้งนะรับรองว่าตายเรียบครับมี100 ต้นก็ตาย100 ต้นครับมีมาแล้วครับ บ้านผมก็ปลูก100 ต้นเรียบร้อยหมดเลยไม่เหลือ ไปถามเขามา ว่าปลูกไปเท่าไหร่โอ้ ไปขนาดนั้นของผมนี่ขนาดว่าปลูกต้นไม้ไว้อย่างนี้นะครับ โดนไป 5-10% นะครับที่เสียหาย สมมติปลูก50 ต้นเนี่ยเสียไป10 ต้นนะครับเหลือ40 จริงๆก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ได้สมมุติ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ